ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์ตัวนี้โค้ชบอยชอบมากนะครับอุ้ยห้องน้ำทำไมเป็นแบบนี้เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะครับผมแต่จริงๆมีคนอยู่นะครับค้างค่าไฟนะครับ5 เดือนนางต้องใช้คำว่านางคนนี้นะครับ สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับวันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว 101 แยก 35 วันนี้เป็นวันตรุษจีนด้วยนะครับโค้ชบอยมาเปิดบ้านที่โค้ชบอยประมูลได้ตั้งแต่เดือนมิถุนากว่าจะได้บ้านหลังนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย story เป็นอะไรที่เจอจำเลยหัวหมอสุดๆเลยเดี๋ยวโค้ชจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเคสนี้หนักหนาสาหัสขนาดไหนต้องบอกก่อนนะครับถึงขั้นฟ้องขับไล่
ฟ้องขับไล่
ถึงขั้นนะครับเปลี่ยนชื่อมิเตอร์น้ำเปลี่ยนชื่อมิเตอร์ไฟแล้วฟ้องร้องกันเลย เดี๋ยวเรามาดูในบ้านกันนะครับว่าสวยขนาดไหนตอนนี้จำเลยได้ยอมสละสิทธิการครอบครองแล้วกว่าจะสละได้นะครับก็มีต่อปากต่อคำกันไปเยอะนะครับสุดท้ายเราชนะครับกุญแจอยู่นี่แล้วนะครับเขาฝากกุญแจไว้กับคุณป้าข้างบ้านเขาส่ง message มาให้โค้ชด้วยนะครับว่าไม่ต้องโทรหานะไม่ต้องโทรมาเลยฝากกุญแจไว้แล้วอยากได้บ้านไปเอากุญแจเลยแต่จริงๆคำพูดไม่ได้น่ารักขนาดนี้นะคำพูดจะเป็น dark ๆนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันครับเชิญ นี่เลยจ้า ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์ตัวนี้โค้ชบอยชอบมากนะครับชอบมากตรงที่ว่า1นะครับซอยถนนนะครับกว้างมากแล้วแถมเป็นบ้านหัวมุมเนื้อที่20กว่าตารางวาครับแต่จำไม่ได้นะครับน่าจะประมาณ22หรือ24เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับเห็นบอกว่าขนของออกไปหมดแล้วเขาบอกว่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วขนของให้เรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างที่เขาพูดไหมเพราะปกติจะไม่เคยได้บ้านสวยๆถ้าจบกันไม่สวยบ้านจะไม่ค่อยสวยนี่เราดูกันสดๆเลยนะครับ ดูก่อนนะครับดูจากสภาพนะครับเราโค้ชก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเอามาทำไว้อะไรอาจจะมีแมวกันแมวเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แปลกๆนะครับข้างบนก็กั้นนะครับก็กั้นพยางตั้งแต่วันที่ประมูลนะครับโค้ชก็เห็นสภาพนี้ตั้งแต่แรกแล้วเหมือนจะไม่มีคนอยู่นะครับผมแต่จริงๆมีคนอยู่นะครับค้างค่าไฟนะครับ5 เดือนการไฟฟ้าไม่ตัดค่าไฟ 5,000 กว่าบาทโค้ชบอยจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ายังไงดูแล้วนะครับเขาก็คงไม่จ่ายหรอกครับโค้ชก็จ่ายไปดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจและค่าน้ำประมาณ200กว่าบาทอย่างน้อยเราก็ยังได้มิเตอร์นะครับมีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเพื่อให้ช่างปรับปรุงบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้โค้ชก็ให้ทีมช่างเข้าแล้วนะครับจริงๆก็ถือว่ายังได้หลังคายังได้ประตูนะครับหลังคาเป็นสแตนเลสประตูเป็นสแตนเลสเดี๋ยวเรามาดูในบ้านกันนะครับนี่ขนาดในบ้านยังของยังออกไปไม่หมดเลยนะครับแล้วคิดว่าข้างในบ้านจะออกหมดเหรอแต่เห็นคุณป้าข้างบ้านบอกว่าเอารถบริจาคของไปตั้ง3วันติดของในบ้านเนี่ยเขาบริจาคอะไรที่เขาไม่ใช้นะครับเขาบริจาคออกหมดเดี๋ยวเรามาดูกันสดๆเลยนะครับมา โอ้โห ดูเขาต้อนรับ เงี้ยว <laughs> เรามาดูกันสดๆเลยครับ ก็โอเคนะครับเขาเก็บบ้านให้จริงนะครับผม ลองดูสิครับว่าไฟยังใช้งานได้ไหมนะครับเป็นสวิตช์ไฟรุ่นเก่ามากเก่ากึกเลย ไฟยังอยู่นะครับมิเตอร์ไฟยังอยู่สายไฟยังอยู่ครบ ไฟมีอีกไหมโอเคครับเป็นบ้านแบบนี้ทรงประมาณ30 ปีนะครับทาวน์เฮาส์แบบนี้นะครับผมถือว่าเขาก็เก็บกวาดให้เรานะครับใส่ธงใส่ถุงให้นะครับก็คงให้เราเอาไปทิ้งเองนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ใช่จำเลยที่1จำเลยที่2เขาเป็นจำเลยที่3ก็เลยถามเขาว่าจำเลยที่3คือใครคุณเป็นใครเขาบอกเขาเป็นคนเช่าโค้ชบอยว่าไม่ใช่คนเช่าหรอกครับเขาน่าจะเป็นญาติพี่น้องกันมากกว่าแต่ในหมายบังคับหมายฟ้องขับไล่โค้ชเขียนเลยนะครับว่าจำเลยพร้อมบริวารหมาแมวโดนหมดครับไม่ต้องห่วงครับผมใครที่อยู่ในบ้านเราเป็นทรัพย์ที่เราประมูลได้นะครับมีกฎหมายรองรับผู้ซื้ออย่างเราครับแต่แค่ว่าใช้กฎหมายให้เป็นนะครับในคอร์สเรียนของโค้ชบอยสอนฟ้องขับไล่ด้วยนะครับถ้าคุณไปจ้างทนายคุณเตรียมเงินไว้เลยนะครับ 2-3 หมื่นแน่นอนแต่ถ้าเรียนกับโค้ชบอยนะครับในราคา 6,500 ค่าคอร์สคุณได้หลักสูตรในการเจรจาดีๆไม่ออกฟ้องขับไล่แม่งเลยครับนะครับ7 วันเองนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนคุณอาจจะเคยได้ยินว่าอยู่10 ปีไม่ออกเว้ยไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้กฎหมายมันกระชับและรวดเร็วมากเป็นหนี้ไม่จ่ายระวังนะครับเดี๋ยวนี้สืบและยึดทรัพย์ได้เลยนะครับผมต้องระวังนะครับเป็นหนี้นะครับต้องรีบจ่ายโอ้ แจ็คพอตจ้าขยะเต็มเลยหลังบ้านเพียบเลยนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับแต่มีพื้นที่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวพื้นที่หลังบ้านเราก็จะมาทำหลังคาทำเคาน์เตอร์ครัวแล้วแผงนี้ก็ทุบออกตามสูตรโค้ชบอยเปิดกว้างครับทุบออกหมด โอ้ยห้องน้ำทำไมเป็นแบบนี้ห้องน้ำไม่มีที่นั่งขี้เหรอครับไม่มีโถขี้ไว้เฮ้ยเขาไม่ใช้ห้องน้ำเหรอประตูห้องน้ำก็ไม่มีตลกไว้ห้องน้ำชั้นหนึ่งไม่ได้ใช้สงสัยอยู่กันไม่เยอะนะครับเราไปดูกันข้างบนครับจากสภาพอารยธรรมนะครับไอ้ที่เป็นด่างๆดวงๆเนี่ยคือน้ำซึมแสดงว่าห้องน้ำข้างบนเนี่ยน่าจะอยู่ตำแหน่งช่วงนี้แล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำฝ้ามันเลยเป็นดวงๆเห็นไหมครับเคยมีตำแหน่งแอร์เก่านั่นขาแอร์ถอดไปเรียบร้อยแล้ว โอ้บันไดแข็งแรงนะครับโครงบันไดสมัยก่อนแน่นมากโอเคชั้น2นะครับกะแล้วว่าต้องเป็นพื้นไม้ปาเก้รุ่นเก่าคือพื้นไม้ปาเก้เซี่ยงไฮ้ก็คือจะเป็นเล็กๆเหมือนเซี่ยงไฮ้อะครับขนมเซี่ยงไฮ้โอ้โหไฟเสียเขาเปิดไฟทิ้งไว้หลอดไฟเสียโอ้โหอยู่ครบเลยครับตู้โต๊ะเครื่องแป้งเตียงนะครับอยู่ครบเลยแต่พื้นเดี๋ยวเราจะรื้อล้อออกแล้วทำใหม่หมดดีว่ามาตอนนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่ก็เป็นทาวน์เฮาส์ชั้น2เป็น2นอน1น้ำนะครับชั้น1ก็จะเป็น1ห้องครัว1ห้องน้ำและ1ห้องโถงคนไม่เข้าใจครับว่าเขาทำอะไรหลังคาน่าจะรั่วอย่างที่บอกหลังคาแปะสกอตเทปฝ้าน่าจะรั่วนะครับหลังคาน่าจะรั่วผ้าม่านปิดมิดชิดมากนะครับสกอตเทปอะไรเต็มไปหมดเลยบ้านไม่เคยทำอะไรเลยดูดิครับปาเก้หลุดก็สกอตเทปแปะโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย มีห้องน้ำนะครับโอ้โหเหมือนคนที่อยู่เนี่ยไม่ซ่อมบ้านเลยครับอยู่อย่างเดียวเพื่อรอวันย้ายออกนะครับดูสภาพโอ้โหครับอ๋อมีระเบียงข้างหลังด้วยชั้น2นะครับถือว่ายังดีว่าได้อากาศตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ในการทำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตกแต่งให้สวยเลยโอเคนะครับก็ถือว่าเขาทิ้งขยะไว้นะครับแต่ว่าก็เป็นขยะที่รวบรวมให้เราแล้วเนาะไม่ได้ขยะที่น่าเกลียดมากก็คือเก็บใส่ถุงรอเราทิ้งอย่างเดียวเดี๋ยวโค้ชก็จะคลีนออกให้หมดเลยครับเป็นไงครับบ้านนี้จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านนี้ต้องใช้คำว่าสู้รบตบมือกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาโค้ชพยายามติดต่อบ้านหลังนี้นะโดยการแปะกระดาษ A4 แล้วก็เขียนว่าข้าพเจ้านายกิยศสว่างพงศ์ได้ประมูลบ้านหลังนี้แล้วและทิ้งเบอร์ไว้ให้เขาติดต่อเรานะครับว่าเราเป็นผู้ซื้อคนใหม่พยายามทำแบบนี้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนจนสุดท้ายคิดว่าเราต้องทำอะไรกับเคสนี้แล้วกับคนคนนี้แล้วโค้ชก็เลยทำกระดาษเป็นการบอกกล่าวว่าเราเนี่ยได้โอนเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าไม่ย้ายออกภายในเวลานี้นะครับเราจะดำเนินการตามกฎหมายคงไม่ได้เจรจาด้วยวาจาแล้วนะครับสุดท้ายโค้ชแค่เอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับตามรูปเลยนะครับเอามาแปะหน้าบ้านเชื่อไหมครับไม่เกินวันเดียวดิฉันรู้แล้วนะครับว่าคุณเป็นเจ้าของเหมือนไปเช็คกรมบังคับคดีหรือไปเช็คที่กรมที่ดินว่าเราโอนเราเป็นเจ้าของคนใหม่ตัวจริงไหมนางต้องใช้คำว่านางคนนี้นะครับถึงขั้นต้องเช็คแบบนั้นเลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บหัวหมอเลยนะครับมาประมาณว่าเนี่ยรู้แล้วว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณจะให้ค่าขนย้ายยังไงยังไม่ทันอะไรยังไม่รู้จักกันเลยแต่มาคุยเรื่องค่าขนย้ายเขาบอกโทษนะครับผมยังไม่ได้รู้จักคุณเลยอยู่ดีคุณมาขอค่าขนย้ายนี่คือมันไม่ปกติดิฉันไปปรึกษาทนายแล้วทนายบอกว่ายังไงถ้าดิฉันยังอยู่คุณก็ทำอะไรดิฉันไม่ได้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยตั้งหลายเดือนหรือเป็นปีคุณถึงจะมาบังคับกฎหมายให้ดิฉันออกได้พอพูดแบบนี้ปุ๊บคุณเล่นคนผิดครับผมเนี่ยเป็นครูสอนประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีกฎหมายกรมบังคับคดีมันคุ้มครองผู้ซื้ออยู่แล้วฟ้องขับไล่โดยใช้เลขที่คดีเก่าครับผมไม่ต้องเป็นเลขที่คดีใหม่พวกนั้นเขาคงปรึกษาทนายหรือตัวดิฉันเนี่ยอาจจะเป็นทนายก็ได้แต่กึ่งหัวหมอนิดนึงโค้ชก็เลยบัฟกลับไปนะครับบัฟไปว่าคุณลองไปศึกษากฎหมายนะครับมาตรา334ของกรมบังคับคดีนะว่าผู้ซื้อทรัพย์สามารถฟ้องขับไล่ได้โดยที่ไม่ต้องตั้งเป็นคดีใหม่ใช้เลขที่คดีเก่าได้เลยไม่ต้องเสียเวลาตั้งเลขที่คดีดำเป็นคดีแดงใช้เวลาต้อง 2-3 เดือนไม่ใช่เราสามารถเอาเลขที่คดีเดิมของที่เราประมูลได้นะครับเราสามารถเอามาฟ้องขับไล่ต่อได้เลยแป๊บเดียวไม่เกินนะครับโอนวันนี้พรุ่งนี้ไปฟ้องเลยนะครับที่ศาลแพ่งรัชดาไม่เกิน7วันโค้ชได้หมายแล้วครับพอได้หมายเสร็จปุ๊บโค้ชแปะหน้าบ้านครับโทรมาเลยตกใจเลยครับว่าไม่คิดว่าหมายจะออกมาเร็วอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันจะรีบออกนะคะขอระยะเวลาได้ไหมขออยู่ถึงสิ้นเดือนได้ไหมขอเวลาเก็บกวาดทำความสะอาดอีกสักครึ่งเดือนได้ไหมโค้ชบอกเอาอย่างนี้ละกันโค้ชให้ถึงสิ้นเดือนก็คือวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็คือวันที่31มกราคมก็คือวันตรุษจีนพอดีส่งมอบบ้านเรียบร้อยแล้วจะดื้อจะหัวหมออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมนะครับทรัพย์บังคับคดีไม่ได้เหมือนทรัพย์จำนองทั่วไปไม่ได้เหมือนทรัพย์ขายฝากทั่วไปนะครับทรัพย์บังคับคดีมีข้อดีคือมีกฎหมายรองรับผู้ซื้อทรัพย์อย่างเราครับผมจริงๆโค้ชอยากคุยนะครับคุยให้เข้าใจกับจำเลยเราเจรจาด้วยวาจาที่ดีนะครับโค้ชยินดีให้ค่าขนย้ายอะไรที่คุณไม่เอาแอร์ไม่เอานี่ฮะนะครับด้วนๆเลยเนี่ยเพิ่งตัดแอร์ออกไปดูรู้เลยเคสทรัพย์บังคับคดีไม่ได้ยากหรือน่ากลัวอย่างที่คุณคิดถ้าคุณมีความรู้และเรียนกับโค้ชบอยครับผม สุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอยฝากโปรเจกต์บ้านหลังนี้นะครับลาดพร้าว 101 แยก 35 เรามาดู before กับ after กันครับว่าโค้ชบอยจะทำขายและหน้าตาสวยขนาดไหน อย่าลืมฝากโค้ชบอย and แก๊งไว้ร้อยล้านนะครับและฝากคอร์สนักประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีรุ่นที่ 24 ซึ่งจะมีจัดเร็วๆนี้ขอบคุณทุกคนที่สนใจและติดตามโค้ชบอยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe และติดตามโค้ชบอยด้วยนะครับอยากได้ทรัพย์สวยๆอสังหาต้นน้ำอสังหาราคาถูกต้องทรัพย์บังคับคดีเท่านั้น bye bye แล้วเจอกัน